ก็เทสตกให้ได้
ได้เวลามึงโชว์อะไรโจ
ประตูบ้านแรงเอสประจำตำแหน่งครับ
พี่เฉินไงพี่เฉินไงพี่เฉินต้องไป
เมมอยู่พี่ ลูกกระตาจะถล่นละ
เออล็อกอ่ะเงียบๆอย่างเงี้ย
ห่างพี่ห่าง
แคมเบรูอยู่แคมเบรูอยู่
ระยะไม่ถึง
ตำรวจแม่งอยากลองของ
แคมเมรูนคืออะไรโคเคนเหรอ
ของนี่มันต้องเห็นด้วยตาเพื่อน
ในบอลในบ้านใช้ได้นะซันอยู่บ้าน
ลายกิ้งก่า
มีใครไม่มีศพป้ามารอเอากับกูได้ปะโรงพยาบาลอ่ะไอ้เช่นอ่ะ
พี่บินผมนั่งหนึ่งแต่ผมยิงให้พี่ได้อ่ะพี่ยิง
มันยังห่อทันอ่ะมันยังห่อทัน
ยิงได้ยิงได้
ไม่พี่ไม่รู้ว่าไปไหนเว้ยตอนนี้มันพี่มองไม่เห็นมัน
เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
ขับไปก่อนขับไปก่อน
เฮ้ยกูโดนอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยชนแบบทีเดียวเลือดหายไป 70% เลยอ่ะ
ว้าพี่ว้าว้าว้า
ใช่เยอะเยอะ
โอ้โคตรเหี้ยอย่างงี้ ไอ้โจ หมายความว่าไงวะ
อยู่ ยิงอยู่พี่
โรงพยาบาลมาเยอะหน่อยดิ
โอ้
เส้นฟรีเวย์เข้าบ้าน
เราไหนพี่
ที่โดนอะไรวะเนี่ย
กำลังขับไปทางหลอมบ้านเรา
คุณมันเข้ามา
กูส่งสัญญาณไปหาประตูแรงเอสละ
กูยังไม่ทันจบประโยคว่ามันเข้ามาไม่ได้
What the fuck โจเมียวิ่งไหม
ใช่ใช่ใช่เท่าน้ำเท่าน้
มีก็ไม่รอดหรอกพี่
เราก็อยู่ไม่
รถดับว่ะน้ำ
มันเข้ามาไม่ได้พี่มันเข้ามา
มันจะหนีลงน้ำมันจะหนีลงน้ำ
พี่
แดงแดง
มันไม่มีปืนพี่มันช่วยเพื่อนไม่ได้
เฮ้ยกูดึงอยู่ที่ โคเคน
ยิงลงยิงเลย
กูอยู่แม่งอย่างกูอยู่แม่งอย่าง
20 นาทีนะ
ให้มันขับลงน้ำนะจะให้มันเสียเวลาไปขับรถให้มันเสียเวลาไปขับรถกูเลี้ยงให้มันตกน้ำกูเลี้ยงมันตกน้ำกูเลี้ยงมัน
20 นาทีโดยประมาณ
สวยพี่ดำ มีสิทธิ์รอด
พี่
โชคดี
ผมติดไอ้ระเบิด
โดนอะไรอ่ะทำไมรถเป็นอย่างเงี้ย
มาหน่อยพี่กดอยู่
ต่อน้องละต่อน้องละ เมืองอ่ะไกลอยู่
เกี้ยวห่อหน่อยเกี้ยวเกี้ยวเกี้ยวเอาห่อหน่อยเกี้ยวเกี้ยวมานี่ ห่อหน่อยหมอ
เขามีก่อเขามีก่อใช้ taser ยิง
หรอไปวิ่งหรอ
20 นาทีโดยประมาณ
พี่โตถึงยังอ่ะพี่โต
โอ้ขอโทษครับตำรวจ
ไม่เป็นไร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 
ถึงแล้วพี่ 0.4 0.2
เฮ้ย taser ตำรวจ taser
ใครจะ service บ้านแล้วมีผู้นั่งบอก
คนวิ่งล้อ taser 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 taser
taser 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 ยิง
ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว 48 ถอย 48 ถอย
What the fuck
ถอยเลย48ถอยเลย48ถอยเลย48ถอย48ถอยเลย48ขึ้นรถ48ขึ้นรถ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 
มาหน้าโดนปะ
นาโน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 บางกูนาโนนาโนนาโน
ไป
ไปไปไป
ตรวจรอบๆเยอะไหมอ่ะโอเคนะพี่
นี่ที่นี่มีปืนนะแบน
เออไปมันเถอะไอ้ช่วยมีปืนอ่ะไอ้เหี้ยช่วยเพื่อนไม่ได้สับ
มีนี่มีนี่มี
อ๋อมีอ่ะเออมีแล้วอุ้มมันไปไอ้เหี้ยน่ะ
เออไปเอารถไปเอารถ รถไปรถไปรถ ไปรถไปรถ
น้ำเหนียวโดน น้ำเมือง เอ้ยมีเพื่อนโดนไล่อยู่ เหินบีซีเหินบีซีไปบ้านเรา
เข้าเมืองดีกว่า
เหินบีซีบ้านเราพี่บ้านเรากำลังจะซึนบ้านเรากำลังจะซึน
เหนียวกดจีแถวตกปลาเก่านะ
ผมว่า
เฮ้ยเหี้ย
รถมูลพี่เพราะว่ารถมูลอยู่นอกเมืองสองคัน
มาได้เหมือนเดิมมึงเชื่อพี่ดิ พี่กำลังไปห่อที่บ้านแป๊บนึงเดี๋ยวกูห่อไปด้วยเอ้ยอันนี้
พี่จะไปบ้าน
ไม่มึงฟังกูเดี๋ยวกูจะเอาศพไอ้เหี้ยเนี่ยไปเทรดกับศพเพื่อนที่เวลาน้อย ได้ปะ
ธรรมดารถธรรมดาพี่ทักหารถธรรมดาเลย
พี่โยนศพให้10ละพี่โยนศพให้10ละ
พี่เปกต้าตรงผมเปกต้า
ยิงเองสับเองนักเลงพอ
พี่กิ้งก่าใครไม่รู้พี่เป็นไงบ้างอะ
น้องกิ้งก่าแคมมี่พี่
เป็นไง
ข้าวไปจววะ
ตำรวจเยอะไหมตำรวจเยอะไหม
ข้าวไปจวไอจอน
สำคัญมั้ง
พี่จอนพี่จอนได้เกมพี่จอนรถดับ
มาเด็กเขาอยู่กับกูนานหน่อยอ่ะมาเด็ก
23 นาทีพี่20 นาทีเราประมาณเอาไว้
คือตอนแรกอะแม่งเหมือนจะหลุดนะเว้ยจะหลุดแม่งก็ไม่หลุดไอ้เหี้ยแบบไกลแบบไกลสัตว์เลยอะโดนบูทแป๊บเดียวเลยเอ้ยไอ้มาร์คส่งจีมาแป๊บนึง
ไอ้มาร์คล่าสุดมันกดจีแดงนะล่าสุดอะ
ใช่เหมือนจะโดน
มาเด็
พรมแดงมันเล่นรอบค่ายทหารจากรักแชท ไอ้ฟิวกูเจอเกียร์รถเกียร์รถ
ไหวอะมาดิ
อยู่ตรง
เมมจริงเลยนะไอ้สัตว์
มันไม่ทันพี่ เส้นปั๊มดีจีมันดักนะระวังด้วยญาติมัน
ซ้ายอ่ะโซนซ้าย
แต่ผมไม่อยากให้แม่งรอดเลยสักคันไหนเหี้ยคือ
ใช่ต้องเอาเว้ยยังไงก็ต้องเอาเว้ยใช่ชัวร์ไอ้พวกรถธรรมดาจะโดนไหม
เพื่อนรถธรรมดาเราจะโดน
มันอยู่ปั๊มดีจีมันอยู่ปั๊มดีจีมันจอดดัก
ไปมือทื่อมัน
มันไม่ตามกูแล้วนะมันไม่ตามกูแล้วนะใครมาเส้นนั้นระวัง
กูเราไปจีมากูเราไปจีมา
เอาแม่หมด
คนมาคิดถึงมึงจัดอ่ะไอ้ดำ
อะไรวะ
กูเหิน TikTok ขึ้นมาใช่ไหมแม่งเหินตามกูขึ้นมาแล้วก็
กูฆ่าตำรวจอยู่2 คนถือ C8
กูเจอพรมแดงมันกูเจอพรมแดงมันเหมือนจะไม่ใช่ตำรวจ เดี๋ยวนะ กูเจอโซโซ่มันจอดอยู่แบบจอดเฉยๆอะ
บั๊กป่ะเพื่อนแบบพาไม่หายอ่ะ
ไม่ไอ้มาร์คส่งจีมาให้กูเมื่อกี้
มันหลุดนี่
ไอ้โซโซ่มันหลุดนี่ตอนแรกอะโซโซ่มันหลุดนี่เพื่อนเราโดนแล้วมั้ง
ได้แป๊บนึง สิทธิให้กูหน่อยบอกสิทธิเจอบ้านบอกสิทธิเจอบ้านบอกสิทธิ
ใครฆ่าตำรวจวะ
พี่ไปเลยไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลยพี่อยู่ไปเลย
หาคนหนึ่งได้ไหมสมัยคนหนึ่งไหมกูซ่อมอยู่กูซ่อมโซ่อยู่
ความหวังจัดอะหน้าตำรวจอะ
มันเล่นผิดคนแล้วไอ้เหี้ยนี่คือสั่งสอน
หน้าโคตรหมองอะตอนเป็นศพอะ
แต่ว่า
มีมาเซปั๊มบนพี่มาเซปั๊มบนปั๊ม
เจอเกียร์เจอเกียร์เจอเกียร์
อะไรรถประมูลมันอะ
แลนฟ้าแลมเงินแลมเงินผมกับพี่เหนียวกำลังโดกำลังหนีอันนึง
แอดไล่กลางเมืองคันนึง
ตำรวจมีดักบ้านป่ะพี่อยากไปเติมน้ำมันที่บ้านปะ
ถ้าพี่จะเข้าบ้านพี่พิมพ์ทวิตว่าซันแดงเลยเดี๋ยวผมให้มอนพิมพ์ให้
อยากเอาไม่ชิบหายแล้ว
ไหนวะบัน
ไม่มาคันเดียวด้วยไอ้เหี้ย
ไหนอะ
ตามอยู่วะบัน
พี่นั่งอยู่คนแลมเงินแลมเงินพี่หลง
พี่ลงไปพี่ปั่นธนาคารใหญ่
มาได้มาได้เอาชิ้นโง่ดิเอาชิ้นโง่ดิดิมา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 ดิ
บ้านมาพี่
หนึ่งไม้
เข้าพี่ต้องเติมจากเลยเครื่องถังแล้ว
มอนพิมพ์ทวิตว่าซันแดง
พิมพ์เลยพี่ใกล้ถึงแล้วอยู่จุดขายยาจุดแยกขายยาบ้านเรา
จะเข้าบ้านเหรอ
ปล่อยฟังนะปล่อย
จะเข้าบ้านเหรอ
มีตำรวจ
ตาย ต้องมาตาย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเท่มาทำไมตั้งนานวะเนี่ย